สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเฮียเลดพากินพาเที่ยว จะมีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็นน้ำพริกกากหมูแห้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ สูตรนี้ทำกินได้ทำขายดีครับ เป็นสูตรที่เราทำขายอยู่เป็นประจำนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาเจียวกากหมูกันก่อนนะครับ นี่เราใช้เป็นกากหมูมันแข็งนะครับ วันนี้ปริมาณที่ใช้ก็ใช้หนึ่งกิโลนะครับ เราก็เจียวกากหมูนะครับ เราจะใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ กับหนังหมูหนึ่งกิโล เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ไม่ให้น้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ ใส่เกลือไปแล้วน้ำมันไม่ค่อยกระเด็นเวลาเจียว และกากหมูของเราก็จะมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆ นี้เราจะเจียวสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเราก็จะเจียวแค่ให้พอหนังหมูตึงๆแข็งๆ หรือว่าแค่พอแตกตานิดๆครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้แล้วจะมาเจียวให้กรอบอีกทีรอบสองนะครับ ตอนนี้เราก็เจียวไปเรื่อยๆนะครับ กากหมูของเราก็เริ่มออกน้ำมันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่เกลือในขั้นตอนนี้ก็เอาไว้ใส่ตอนที่ผสมเครื่องปรุงอีกทีก็ได้ครับ ตอนนี้กากหมูของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นแล้วจะเอามาเจียวอีกนะครับนี่ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนี่ก็ได้ที่แล้วเราก็จะตักมาพัก ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเจียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แช่ไว้อย่างนี้ครับ ในระหว่างที่เรารอให้กากหมูของเราเย็น เดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันต่อนะครับ เราก็จะมาฉีกใบมะกรูดนะครับ เอาแกนกลางออก ก็จะเอาแต่ใบสองข้างนะครับ จะฉีกแกนกลางออก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากฉีกใบมะกรูดเสร็จเราก็จะมาเจียวหอมอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะซอยหอมแดงครับ แล้วก็ผึ่งลมเก็บไว้ รอแห้งสักหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาเจียวหอมกัน ตามด้วยกระเทียม กระเทียมนี่เราก็จะโขลกหยาบๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ นี่กากหมูของเราก็เย็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกากหมูกันเลย เราก็ใช้น้ำมันหมูเก่านะครับ ที่เราเจียวไว้ อันนี้เราจะแบ่งเจียวสองรอบนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันจะเยอะ เจียวสองรอบครับ รอบละครึ่งพอ กากหมูนี่เราก็จะเจียวให้สีออกเหลืองทอง มันก็จะกรอบพอดีครับ หรือไม่เราก็จะดูว่า กรอบได้ กรอบตอนไหนก็คือมันจะฟองมันจะเริ่มน้อยลงนะครับ น้ำมันมันจะมีฟองน้อยลงนะ แสดงว่ากากหมูของเราเริ่มกรอบแล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้วเนี่ย เหมือนของเราตอนนี้เริ่มไม่มีฟองแล้ว มันก็จะออกสีเหลืองๆทองๆ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วเราก็จะเจียวอันที่เหลือต่อไป ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ เราก็จะมาเจียวกระทะที่สองกันเลย นี่ครับ อันนี้เป็นกระทะที่สองของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงถาด ใส่กระดาษซับมันนะครับ ให้กากหมูของเราเย็นแล้วก็กรอบขึ้น ซับน้ำมันออกจะได้กรอบ แล้วเราก็กรองน้ำมันที่เหลือมาเจียวกระเทียมต่อนะครับ ใช้น้ำมันเดิมครับ กระเทียมนี่ต้องเจียวระวังอย่าให้ไหม้นะครับ ถ้าไหม้แล้วจะขมฮะ เจียวแค่พอเหลืองกรอบครับ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาพักให้มันสะเด็ดน้ำมันให้แห้งบนตะแกรงนะครับ แล้วก็เอาลงใส่กระดาษซับมันอีกทีหนึ่งครับ ต่อมาเราก็เจียวหอมนะครับ ที่เราซอยผึ่งลมไว้ ก็เอาลงใส่กระทะได้เลย หอมนี่จะ กรอบยากกว่ากระเทียมหน่อยนะครับ เพราะว่า ในหัวหอมจะมีน้ำเยอะ มันจะฉ่ำน้ำกว่า ใช้เวลาเจียวนานกว่ากระเทียมนิดนึง เราก็ใช้หลักการเดิมครับ พอฟองน้อยๆนั่นก็แสดงว่าหอมของเราก็จะ กรอบใช้ได้แล้ว เราก็เจียวไปนะครับ ต้องเฝ้าค่อยๆดูนะครับ คนเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ พอออกเหลืองๆทองๆก็ใช้ได้ครับ แล้วพอเราตักขึ้นมามันก็จะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปอีกหน่อยหนึ่งอะ มันก็จะกรอบ เสร็จแล้วเราก็เอามาผึ่ง ใส่กระชอนเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเดิมมาทอดใบมะกรูดกัน ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดเลยนะครับ ใบมะกรูดนี่เราจะทอดพร้อมกับพริกเลยนะครับ เราจะเอาพริกชี้ฟ้าแห้งใส่ลงมาทอดด้วยนะครับ ส่วนผสมพวกนี้เรา ใส่มากน้อยตามความชอบได้เลยนะครับ พริกใบมะกรูดกระเทียมหอมเนี่ย สูตรไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ ใครจะใส่มากใส่น้อย ใครชอบกินมากก็ใส่มาก ไม่ชอบก็ใส่น้อยหน่อย แล้วเราก็มาผึ่งสะเด็ด น้ำมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ เราจะมาปรุงรส กระเทียมเจียวหอมเจียวนะครับ แต่กากหมูนี่เรา ใส่เกลือลงไปแล้วตอนเราเจียวนะครับ เราก็จะมาปรุงแค่ หอมกับกระเทียมนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่เกลือลงไปในตอนเจียวกากหมูก็เอามาปรุงพร้อมกันสามอย่างได้เลยครับ แต่ในกากหมูเรามีรสชาติเค็มๆหน่อยละ เราก็จะแยกปรุงนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีไม่มากนะครับ มีผงปรุงรส รสหมู เกลือน้ำตาล พริกป่น เท่านั้นเองครับ อันนี้เราก็จะใส่รสดีลงไปก่อน หรือผงปรุงรสนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้หอมกระเทียมของเรามีรสชาติเค็มๆ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผสมในกระทะอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ความร้อนให้ส่วนผสมละลายครับ นี่เราก็จะใส่พริกป่นลงไป นี่ผมใส่ไป ห้าช้อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือใครไม่ชอบก็ใส่น้อยหน่อยก็ได้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแคบหมูของเรา หรือกากหมูครับ เป็นมันแข็งติดหนังครับ กากหมู ตามด้วยหอมกับกระเทียมเจียว ครับ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดทอดกับพริกชี้ฟ้าทอดครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกระชับรสชาติด้วยน้ำตาลหน่อยนะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เจียวกากหมูไม่ได้ใส่เกลือลงไปก็มาใส่เกลือในขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความเค็มแล้วก็ชิมรสชาตินะครับ คลุกคลุกแล้วเราก็ชิมรสชาติเอาตามที่ชอบเลย เราก็เปิดไฟอ่อนแค่คนๆให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากันนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ นี่ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ พอเย็นแล้วเราก็จะมาบรรจุใส่ถุง พร้อมจำหน่ายได้เลยนะครับ สวัสดีครับ